สวัสดีค่ะทุกท่านที่รักการสะสมเหรียญไทย เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเหรียญไทยโบราณ และเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีตของชาติไทยเราค่ะ เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ กับเหรียญเงินที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเหรียญไทย นั่นก็คือเหรียญพระมหามงกุฎพระแสงจักรค่ะ เหรียญนี้สำคัญอย่างไร ทำไมจึงกลายเป็นหนึ่งในเหรียญประวัติศาสตร์ที่คนไทยต้องรู้ไปดูกันเลยค่ะ เหรียญที่เราจะพาไปรู้จักในวันนี้คือเหรียญพระมหามงกุฎพระแสงจักรค่ะ ซึ่งถูกจัดทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ทรงสนพระทัยในวิทยาการตะวันตก และต้องการปฏิรูประบบเงินตราไทยให้เป็นสากลค่ะ เรามาดูลักษณะสำคัญของเหรียญกันนะคะ ด้านหน้าเป็นรูปพระมหามงกุฎเปล่งรัศมีค่ะ แสดงถึงอำนาจของพระมหากษัตริย์ มีฉัตรขนาบสองข้าง พื้นหลังเป็นลายกิ่งไม้ค่ะ และรอบวงขอบมีดาวบอกราคาค่ะ ด้านหลังเป็นรูปพระแสงจักรค่ะ สัญลักษณ์แห่งอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ ตรงกลางจักรคือช้างยืนตระหง่านอย่างสง่างาม หันหน้าไปทางซ้าย สื่อถึงความมั่นคงและความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทยในยุคนั้น ซึ่งตามความเชื่อของไทยนั้น ช้างถือเป็นสัตว์มงคล คู่บ้านคู่เมือง มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทยแต่เดิมค่ะ เช่น ช้างสีประหลาด เจ้าพระยาปราบไตรจักร ช้างประจำรัชกาลที่สี่ค่ะ สมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ การค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เงินตราหลักในช่วงต้นรัชกาลยังคงเป็นเงินพดด้วงค่ะ ประทับตราพระแสงจักร เป็นตราประจำแผ่นดิน และเปลี่ยนตราประจำรัชกาลเป็นตรามงกุฎ มีความหมายสืบเนื่องถึงพระนามเดิมของพระองค์คือเจ้าฟ้ามงกุฎค่ะ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพของรัชกาลที่สี่ในการดำเนินนโยบายทางการเมืองด้วยการส่งคณะทูตเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศมหาอำนาจตะวันตก และยินยอมให้เปิดการค้าเสรี ดังนั้นการค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศจึงได้ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อค้าชาวต่างประเทศเข้ามาค้าขายมากขึ้น และได้นำเงินเหรียญของตนมาแลกกับเงินพดด้วงจากรัฐบาลไทยเพื่อนำไปซื้อสินค้าค่ะ เนื่องจากเงินพดด้วงเป็นเงินตรามีมูลค่าสูง แต่ยังคงมีกรรมวิธีการผลิตที่ต้องใช้แรงงานคนเป็นหลัก ทำให้ไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ ทำให้เกิดสภาวะขาดแคลนเงินตราขึ้นในประเทศ จึงมีผู้คิดปลอมแปลงเงินพดด้วงนำออกมาใช้ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรและพ่อค้าชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชดำริในการแก้ปัญหาวิกฤตทางการเงินขาดแคลนในครั้งนี้ ด้วยการโปรดเกล้าให้จัดพิมพ์เงินกระดาษ นำออกใช้หมุนเวียนในระบบเงินตราของประเทศสยามเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ค่ะ เรียกว่าหมายหรือหมายแทนเงิน โดยมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรใช้หมายแทนการใช้เงินพดด้วง แต่กลับไม่เป็นที่นิยมในหมู่ราษฎรค่ะ ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้ช่างหลวงได้ทดลองทำเหรียญรูปกลมแบนอย่างสากล โดยใช้ค้อนทุบตีโลหะให้เป็นแผ่นแบน แล้วตัดเป็นรูปเหรียญกลมให้ได้ตามขนาดและน้ำหนัก แล้วใช้แม่ตราตีประทับ แต่ผลิตได้ช้าและไม่เรียบร้อยเหมือนอย่างเงินเหรียญนอกค่ะ นอกจากนี้ยังมีการตีตราประจำแผ่นดินและตราประจำราชการ คือตราพระแสงจักรและตราพระมหามงกุฎลงบนเงินเหรียญต่างประเทศนั้นๆด้วยค่ะ เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงว่าเป็นเงินเนื้อดี มีค่าตามที่ประกาศไว้ และสามารถไปใช้จ่ายได้ในท้องตลาดเช่นเดียวกับเงินสยาม แต่ปรากฏว่าราษฎรยังไม่พอใจในการที่จะรับเงินเหรียญนอกอยู่ดีค่ะ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้พระยามนตรีสุริยวงศ์หรือชุ่มบุญนาค พร้อมคณะทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียที่ประเทศอังกฤษค่ะ นับว่าเป็นการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีถึงทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์ หลังจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียก็ได้จัดส่งเครื่องทำเหรียญเงินขนาดเล็กเข้ามาถวายเป็นราชบรรณาการ ทำงานด้วยแรงงานคนโดยใช้วิธีแรงอัดแบบสกรูเพรส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำเหรียญด้วยเครื่องจักรครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้จัดทำเหรียญกษาปณ์จากเครื่องจักรขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกกันว่าเหรียญบรรณาการ เหรียญรุ่นนี้จึงถือเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากทั้งในเชิงเทคโนโลยีและการทูตค่ะ แต่เนื่องจากเครื่องจักรแบบสกรูเพรสมีขนาดเล็ก ผลิตเหรียญได้เพียงวันละเล็กน้อย คณะทูตไทยจึงได้สั่งซื้อเครื่องจักรทำเงินชนิดแรงดันไอน้ำ จากบริษัทเทเลอร์เข้ามาในปลายปีพศ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ค่ะ พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์ขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง ติดตั้งเครื่องใช้งานได้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสาม ค่ะ พระราชทานนามว่าโรงกษาปณ์สิทธิการ ในสมัยรัชกาลที่สี่จึงถือว่ามีการใช้เหรียญกษาปณ์แบบสากลนิยมขึ้นเป็นครั้งแรก ต่อมาแม้ได้ประกาศให้ใช้เงินตราแบบเหรียญได้แล้ว ก็ยังโปรดเกล้าให้ใช้เงินพดด้วงได้อยู่ค่ะ เพียงแต่ไม่มีการผลิตเพิ่มเติม พระองค์จึงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิรูปเงินตราไทยจากที่เคยใช้เงินพดด้วงมาใช้เป็นเงินเหรียญแบบสากล ถือเป็นการปฏิรูปเงินตราครั้งสำคัญของประเทศไทยเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเหรียญพระมหามงกุฎ เหรียญเล็กๆชิ้นหนึ่ง สามารถพาเราเดินทางย้อนเวลาไปไกลให้ได้สัมผัสประวัติศาสตร์ แต่ละเหรียญสะท้อนยุคสมัย ความเปลี่ยนแปลง และเจตนารมณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ การสะสมเหรียญแบบนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของมูลค่า แต่คือการเก็บรักษาประวัติศาสตร์ค่ะ หากทุกท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้ ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ